เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยมันเธอเกิด มาถึงแม่งโอเค อยู่กับ Darkside ไอ้ฟักยูเมีย เหมือนเดิมแล้วก็ Sagky TV แล้วก็ไออาร์ต
กูไม่ได้
ปรับโอเวดีเห็นไหมเนี่ย
พี่เขียว พี่เขียวอย่ามาพี่เขียว
เขาพวกแกเห็นมัน creeper สีเขียวใช่ไหม
เออ
เออ
แต่ของเราเห็นเป็นสีขาวเพราะว่าเราลง add-on
เออพี่เขียวระวังกำแพงด้านเหนือ ทิศตะวันเหนือออก
มึงรู้ได้ไงว่าที่ตะวัน
ตะวันเหนือ
แตกแล้ว
ทิศตะวันเหนือออก what the fuck
ทิศตะวันเหนือมันแตกแล้ว
อ๋อกำแพง
เฮ้ยเรารู้แล้วเราจะไปโดทอดอยู่หมู่บ้าน NPC นะ
ไอ้เหี้ยแม่งแตก
ที่ตะวันออก
สัตว์แตกนอกเลย
เฮ้ย
ทิศตะวันเหนือแตก
แตกนอกเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแตก
แล้ว
เราจะไปโดทอดนะ
ว่าไปดูดิ
โอ้ยกำแพงแตกแล้ว
เชี่ยกำแพงแตก
เฮ้ย
เอาจริงอะ
รีบซ่อมเร็วรีบซ่อม
ชิบหาย
ซ่อมเร็ว
ทิศตะวันเหนือแตกแล้ว
มึงก็สนกันจังว่าไอ้เหี้ยกูกำลัง
เดี๋ยวกูซ่อมเดี๋ยวกูซ่อมไอ้สัตว์เดี๋ยวกูซ่อม
พม่ามาตีเราแล้ว
เพราะว่า
ไอ้
มันไม่ได้
ไม่ไม้
เหี้ยอ๋อมีแต่เดินไอ้สัตว์
กูวิ่งไม่ออกแล้ว
กูโดช็อตอยู่อ้าหมู
เร็วก็แค่นั้นไป
หมู หมู กูเจอหมู
เร็ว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 
เดี๋ยวกูไปสานต่อความฝันมึงเอง
เร็วเร็ว
ไอ้สัตว์กำแพงเป็นรู
ไหนกำแพง
ไอ้เหี้ยได้เดินมาซ่อมกำแพงแล้ว
โน่นโน่นอยู่นี่ไอ้สัตว์คุย
โอ้หมูจ๋า
ไหน
เฮ้ยแม่งใช้ดินซ่อมไอ้สัตว์
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ด้านนี้เลยเหรอ
หมูหวาทุยหมูจ๋า
โอเค
พม่าตีแล้วไอ้เหี้ยพม่าบุก
หมูจ๋า
แม่งเมื่อกี้ creeper 60 เมตรระเบิดเข้าไป
60 เมตรเดี๋ยว
หมูจ๋าได้ยินไหมว่า
creeper
มาจากไหนมา 60 เมตร
เสียงใคร
เดี๋ยว
กูรู้จักแต่ไททัน60 เมตรไอ้สัตว์
เออ
หมู
จงรู้ไว้ว่ามันมีจริง
ในท่านมันมีจริง
creeper เฮ้ยแซกไป
เดี๋ยว
กูวิ่งไม่ได้
ว่าเปอร์มีจริง
ไปเอาท็อตไปเอาท็อตมาแกวิ่งไม่ได้แกไม่ต้องมา
มีวิทย์ด้วย
สวัสดี
ชิบหายแซกล่อมัน
เดี๋ยวกูล่อไอ้สัตว์
อ้าหมู
ด้วย
แม่งเหมือน
โอ้
ไม่แหลกนี่แหละไอสัตว์
เว้ย
ไปตัดไม้
ไอ้เหี้ยพม่าไอ้สัตว์พม่าเขียวเว้ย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 
พม่า แต่ระเบิดแม่
พม่าหมู
มาม่าไอ้เหี้ย
มาม่าหมูทุยไอสัตว์
มาม่าเออมาม่า
มาม่ารสหมูสับ
โอ้ยไอสัตว์เดอะแฟต
ไอ้เหี้ยพ่อมดก็มาหัวคุย
เออระวังระวัง
ชิบหายไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กำแพงแตก
กำแพงแตกแล้ว
ตรงไหนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซ่อม
ซ่อมซ่อมไปซ่อมมา
เฮ้ยพ่อมดบุกไอ้สัตว์
วิ่งเข้ามา
ถ้าตะโกน
จะร้องทำควยอะไรวะ
ตบตบตบ
เหี้ยพ่อมดบุก
แล้วใครแม่งไปเล่นกับ creeper มึงอยู่ในบ้านดีๆจะไม่เป็นแล้ววะไม่ด่าแก
ไม่ได้เล่นไอ้สัตว์
คืนแรกไม่งโคตรวุ่นวายเลย
ไอ้เหี้ย
นัดเอาตาย
เว้ยปิด กำแพงไอ้เหี้ย พม่า
อุดเร็ว
กำตามสนอง
อดอดอด
อุดอุด
แม่ง creeper เอ้ย
เหี้ยกูแหลก
spider
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวทวงให้
ไอ้เหี้ย spider มาไอ้สัตว์
หลุดเร็ว
โอ้
ไอ้เหี้ยมาเต็มเลย
มันเข้าบ้านแล้ว
แม่ง spider ซอมบี้ขี่ spider เคยเห็นไหมครับ
เข้าบ้านแล้ว
ก็ตัวเด็ก
เคย
ไอ้เหี้ยอุดประตูกูอุดประตูแล้วไอ้สัตว์
เห็นหัดม้าขี่ skeleton
กูอุดประตูแล้วอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแหลกอีกไอ้เหี้ยฝนตกยิ่งแหลก
เห็นม้า
double two
ดับเบิล
เดี๋ยวเมืองอะไรเนี่ย
ปิดดิมึงปิดดิ
อุดเลยอุดอุด
อันนี้เมืองอะไรเจน
เย็ดชื่อ
จีน
เมือง animal มั้งไอ้สัส
ชื่อเมืองอะไร
เมืองสัตว์
เมืองสัตว์ ตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ยกูฝ่าข้าขอบคุณกูไฟสัตว์
โอเค
โอ้ยไอสัตว์
ไอ้เด็กประเด็นคือซอมบี้แม่งติดดินตายเหี้ยโคตรโง่เลย
เออไอเด่นมันนะมันเคยมาเล่นเซิร์ฟนี้ไอเด่นนะ จำได้ไหม
ไอเด่นนี่มันเล่น
จำได้ไหมไอเด่นนะ
เก่งใช่ไหม
ไอเด่นนะ
ไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอ
จำไม่ได้เลย
โอเคเราซ่อมได้ละ
ไอ้เหี้ยตาลุอย่างนี้
แค่นี้มันก็เข้ามาไม่ได้ละ
ไป
แค่นี้ก็แหลกแล้วไอสัตว์
ไอเด่นนี่มีห้ามือใช่ไหม
ซ่อมอีกก็ได้
แน่ใจเหรอเนี่ยยังซ่อม
แหลกแหลก
เฮ้ยอย่าช้าแล้วทุกคน
แหลกไอ้เหี้ย
ใครก็ได้เตรียมที่ขุดไว้เผื่อไอ้นั่นนะ เตรียมที่ขุดไว้หาถ่านไอ้เหี้ย
ดู ไปเร็วเร็วเร็ว
มึงจะรีบไปไหน
ไปเผาศพพ่อมึงอะ เร็ว
เมืองอะไรเนี่ยไอ้เจน
เมืองจีนมั้งไอสัตว์
ตั้งชื่อดิไอ้สัส
เมืองจีนเหรอ
เมืองจวยหัวคีน
เดี๋ยวไปเอาท็อตกันนะ
ป้อมดีกว่า
ป้อมประกันปืนกล sniper
อะไร
เข้า
คุย
อะไร
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแพ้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 
แกไอ้สัส
ง่อย แพ้
แพ้พี่สไหน
แพ้แพ้แพ้
เออเจนกูรู้แล้วชื่อเมืองอะไร
Ghost Simulator
ไม่เมืองกสิกร
Tower
กสิกรไทย
มีกรุงศรีก็ต้องมีกสิกรดิสัตว์
กสิกร
โอ้ยเหี้ย
เออว่ะไอ้เหี้ย
กูได้ท็อตแล้วได้ท็อตแล้ว
เฮ้ยกับกสิกร
เร็ว กสิกรเร็วโอ้โหโดน
กรุงศรีอยุธยา
เฮ้ยอย่าพึ่ง
กสิกรอะไรวะ
เฮ้ยไก่
กรุงศรีอยุธยากร
ตาย
ฮะ
โอ้โหหมูนี่โหดชิบหายเลย
กูตายห่าเพราะไก่ไอ้แกะ
ป้อมกสิกรไอ้เหี้ย
โอ้ยแพ้แพ้รับบาปไอสัตว์ตัวอะไรวะอ๋อ
หาเรื่องไก่ สงสัยไปลอกการบ้าน
โอ้ปะจุปะจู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 อย่าเข้ามานะ
ไก่เลยกู
โอ้ได้ท็อตเต็มเลยทุกคน
เต็มควยอะไรกูนี่ตายเต็มเลย
เมืองกสิกร
เอ็กมูเน็ต
ไม่เน็ตมันนี่แหละไอสัตว์เอา Wi-Fi มึงได้ไหม
เราเลิกกันเฮ้ยเหี้ยหมู
ไอ้เหี้ยเจ๊เอาไวไฟมึงดิ
เออไอสัตว์แหลกชิบหาย
เดี๋ยว กูขอ เดี๋ยว
เร็วเร็ว Wi-Fi มึง
เอ้ยพวกแกก็เล่นได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เล่นได้แต่ว่าแป๊บๆมันก็หลุดไง
เออ
ตอนนี้หลุดเหรอ
เออ
รุดเสียสัตว์เขาได้มันก็แหลกไอ้เหี้ย
เข้าไม่ได้
แบตกูเหลือ7
เจ็ดก็เปิด
เออเจ็ดยับก็ช่างของแม่ง
โอ้
เอา Wi-Fi มึงดิไอ้เหี้ยแบตมึงเหลือเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
แบตเตอร์เจเรต
ไม่ถามไอ้เหี้ยกู
ฮะ
โอเคจะได้ทอสแล้ว
แบตมึงเหลือเยอะไอ้เหี้ย
อ้าว
แบตมึงเหลือเท่าไหร่
ถ้าใช้ Wi-Fi กูไอ้เจนก็เข้าไม่ได้
ได้
เอ้ยไม่ใช่กูก็เข้าไม่ได้พูดผิด
ได้ไอ้สัตว์มึงเปิดให้มันเล่นแล้วไอ้เหี้ย
ได้ เฮียได้
เปิดเล่นแล้วกับไอ้อาร์ตน่ะ
เปิดให้เล่นเขาเข้ามาหากูไอ้ฝัน
เออนั่นแหละ
ก็มันเข้าได้อยู่
ได้ไอ้เหี้ย
เออได้แต่เจ้าของซื้อ
ลองดูลองดู
ได้
กูลองดู
มั้งไอ้สัตว์
ลองทำดู
โอเค ปักไฟ
ได้เขาเข้าได้
รอบ tower ของเราเร็ว
เอาเซิร์ฟมึงอ่ะ
ไปเล่นหน้าบ้าน
ป้อมไอ้สัตว์
เอาเซิร์ฟมึงไงไอ้เหี้ย
ป้อมกสิกร
เล่นหน้าบ้านดูแล
มึงก็ขุดมึงก็เอารถขุดเลย
โอเคป้อมกสิกร ไปหาโคนะ
ไป
ไป
ไอ้เหี้ยป้อมกสิกรมี
สร้างใหม่ดิป้อมกสิกร
ไม่เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอไอ้สัตว์
ไอ้สัส เอาไปฟาด
แม่งเละไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยเร็ว
โดนพม่าบุก
พม่ามีแต่สัตว์
เหี้ยเหลือแต่คนโลงกระดูกของพม่าไอ้เหี้ย
อันนี้ขนาดสัตว์แม่งยังตั้งตัวไม่ได้คนมึงจะขนาดไหน
แม่งมี creeper ไอ้เหี้ย
มันยังไม่ใช่
creeper
พ่อมา
เมืองไง
อันนี้
มันยังเป็นป้อมอยู่ณตอนนี้
ณตอนนี้
มาม่า
พม่า
มาม่ามา
มาม่า
ดูหน่อย
มาม่า
มาม่าหาปลา
อาม่า
หมูปู
ไปหมู่บ้านเลย
ไอ้เหี้ยหมูนี่น่ากลัวไอ้เหี้ย
ไป เราคือโจรที่กากมาก
แม่งมันกลายเป็น
ไอ้เหี้ยแม่ง
สัตว์แม่งก็ยังฆ่าไอ้เหี้ย
หมู มันกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้ว
เราต้องดู
ทำไมมึงไม่เอาไม้วะ
ไอ้เหี้ยหมูอยู่นะ
เอาไม้หา
หมู
ระวัง
เอาไม้อะ
นู่นเห็นไหม
ฆ่า
หมู่บ้านอะ
ได้สัตว์หมูเห็นตูดไหมน่ะตูดหมู
หมู ตีดิตีอัดแกะโอเค
เออแจม
รู้ไหมทำไมไปอยู่ตรงนั้น
อ่ะแบ่งกันเพื่อน
ไม่ต้อง
โอเคเพื่อน
กูไอ้นั่นจะตายแล้วไม่ต้องหรอก
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย มืดจังว่าไอ้เหี้ยในถ้ำเนี่ย
ไปตายดีกว่า
เดี๋ยวไม่ต้องไปตาย
ไอ้เหี้ยแกะเออเหี้ยจุด
แม่งฆ่ากันเอง
เห็นแกะไหม
ไม่กูฆ่ามัน
นั่นแหละฆ่ากันเอง
ให้เกิดใหม่
อ๋อ
โอ้ยแพ้ระบาดมึงสู้กูไม่ได้หรอก
แกะไอสัตว์ไม่ใช่แพะไม่ใช่ Goat Simulator ไอสัตว์
เออแกะ
ไม่มีแค่
มึงเจอ
Ghost Simulator
เอ้า
โคตรน่ากลัว
เอ้ยนี่ไงถ้ำไอ้สัตว์
ไอสัตว์แพะสีน้ำตาลมันจะครองโลกแล้ว
ไอ้เหี้ยแพ้สีน้ำตาลเหรอ
มันจะครองโลกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แค่สีน้ำตาลโหดมากไหม
โอ๊ย มันจะยึดโลก
เออรู้เหี้ยเอาเจอมันโคตรบ่อยเลย
โหดไหม
มีคนโดไปแล้วอ่ะ
ไอ้บัวตั้งโหมดไอ้ตั้งค่าหน่อยเดี๋ยวแบบว่าเน็ตมึงเชื่อมต่อเน็ตคนอื่น
เออใช่มีคนโดไปแล้ว เชื่อม
เสื่อม
ไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะมีคนเอาไปแล้วอ่ะ
เชื่อม
อ้าวชิบหายใครเอาโดไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ไอ้เหี้ยอาร์เชื่อแม่เลย
อ่ะกูไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
มันไม่เอาโทรศัพท์มา
นั่นแหละมันเชื่อมหาโทรศัพท์มาที่อยู่ห่างไกลแสนไกล
ฮัลโหลวอหนึ่งวอสอง
ชิบหาย
มีคนโดแล้ว
ตรงข้างหน้านั้นเราจะ
จริงๆ
ตั้งป้อมกันแล้วครับ
ไปขุดไม้มาดิ
ขอให้ทุกหน่ว้ย
ไอสัตว์เอ ยของกูหาย
เตรียมกำลังพิเศษด้วย ขอให้ทุกท่านนั้นอยู่ในความสงบด้วยครับ
ครับไอ้สัส
เตรียมอาวุธขึ้นมาได้ยิง
มายิงหัวพ่อ
สงครามสงคราม
หัวพ่อมึงนะครับ
ไม่ครับ
แล้วก็เตรียมตัวเอาปืนมายิงเป่าหัวพวก
เดี๋ยว แกะคืออะไร
แกคือหมายความว่า
ซอมบี้ที่อยู่ตรงหน้านะครับแล้วเตรียมตัว
ยังไง
แกะคือ
สร้างป้อมด้วย
แม่งมืดอีกแล้วทุกคนเข้าป้อมอะไรครับกสิกรไทย
เขาป้อมกสิกร
วอหนึ่งวอสองเกิดเหตุที่หน้าบ้านเช่น
พม่าจะบุกแล้ว
วอหนึ่งวอสองเกิดเหตุที่หน้าบ้านเช่น
พม่าระเบิดตัวเองได้ด้วย
เตรียมตัวตี
เออ พม่าเป็น creeper แล้ว
ตี creeper นะครับซอมบี้
ซอมบี้อะซอมบี้
ไม่มา
ด้วย
monster ทุกตัวแม่งเป็นพม่าหมดเลย
เออแล้วไอ้พวกสัตว์อะ
ทุกหน่วยรวมตัวกันทุกหน่วยรวมตัวกัน
ไอ้พวกสัตว์เป็น ยืนแล้ว
โปรตุเกสไอ้เหี้ยอาณานิคมโปรตุเกส
เวลาพูดเลย เวลาพูดแต่กูนึกไม่ออกไอ้เหี้ย
โรคเอดส์พวกสัตว์อ่ะ
โรคเอด
โปรตุเกสกับโลกเอ
ได้
ก็คล้ายกันนะ ให้เกิดสิ่ง
เฮ้ยสัตว์เป็นโรคเอดส์เชื่อกูเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ที่นี่นะ ข้างบ้านโอเค
และไอ้พวก NPC ที่เหลือรอดล่ะ
เออพวกของ
ไอ้เหี้ยเอด
คุณมา
เหลือรอดเหรอเราไม่เห็นสักตัวเลย
ขอให้ท่านเตรียมกำลังเสริมหน่อยครับ
เออเผื่อมีอะไรไง
ไม่เผื่อหรอกไอ้สัตว์
คุณแซคคุณอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่กับพ่อมึงอ่ะ
นั้น
กำลังเผาศพพ่อมึงอยู่เนี่ย
มันจะมาตีป้อมเราแล้วพวกพม่ามาแล้ว
เอา
มึงก็อย่าไปยุ่งกับมัน
เงินมาด้วยนะครับเอาเงินมาด้วย
ไม่ได้ไปยุ่งไอ้สัส
ครัวมึงตีกูทำไมเนี่ยโอ้ย
เอาพ่อมึง
ตี monster ที่อยู่หน้าบ้านเจนครับ
เหี้ย
เปิดรูไว้ตอบโต้มันไหม
เออว่ะ
เออเหี้ยครับธนูได้หนึ่งแล้วเว้ยตอนเนี้ย
เอาจริงเลยเว้ย
เออ
โอ้ยลูกธนูแม่งหาง่ายที่ไหนล่ะ
โอ้ยิงสัก 2-3 นัดไปล่ะ
มันก็มี
สองสามที
แล้วก็ไป drop มาใหม่ไอ้สัตว์
แล้วกูเปิดรูเว้ย
โอ้มีแค่อันหนึ่งอันเดียว
ถ้ามันยิงพลาดนะเว้ย
โอ้มีไฟแล้ว
แบบถ้ายิงพลาดยิงหาย
เอ้ยสมัยเรามีการติดตั้งไฟฟ้าแล้วตบมือตบมือ
อะไรวะ
ป้อม
เหลืออันหนึ่งไง
แม่ง
เดี๋ยวพวกเราคืออะไร
เรา
จักรวรรดิอะไร
จักรวรรดิ
จักรวรรดิ
อาบะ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 ไอเลนเจอ
จักรวาลเงียนสัตว์เอาไหม
จักรวรรดิหำใหญ่อเวจี
เออ
เอาจบ
ไอ้เหี้ยนั่นจักรวรรดิกูนี่หว่า
จังหวัดไหนอุดม
โอเค ได้ธนูมาแล้วไอ้เหี้ย
มึงก็ค้าจริงไง
คุย
โอ้ยกูลืมไปเปิดสองรู
ลูกธนูแค่นั้นทำหาอะไรไม่ได้หรอกกู
ถ้าเปิดสองรูมันไอ้นั่น spider เข้าได้
ก็ใช่ไง
มึงว่ากูอยู่ไหนเนี่ยให้ทาย
อยู่นอกบ้าน
มีต้นไม้เออเว้ย
ไม่
ถูกไหม
ดีเว้ย
ถูกอยู่ไอ้สัตว์
นั่นไงว่าแล้ว
ตัดต้นไม้แล้วปลูกมันอะ
กูอยู่บ้าน NPC น่ะกำลังไปปล้นบ้านมันอยู่
เอ้ยโดนตีว่ะ
ปล้นบ้าน บ้านเดี๋ยวนี้ปล้นบ้านได้ด้วย
ไม่ไป
เก็บธนูไว้ดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยข้ามมาทำหอกเลย
เห็นไหมเนี่ยกูอยู่บนน่ะ
เอาไว้สู้มังกรเถอะไอ้สัตว์
มีด้วยบ่
จะได้สู้ไหม
ภาคนี้ไม่มีวะ
โอ้ยควาย
เอาจริงนะเว้ยมาแกไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก creeper มันระเบิดได้รู้ไหมต้องทำยังไง
ทำอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยหมาเกิดในบ้าน
ต่อบล็อกขึ้นมาตรงนี้อย่างเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยวหมามันกัดไหม
อ๋อระเบิดเอง
แล้วก็ตบตบตบมันแบบยืนอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยเจนหมากัดไหม
กัดเดียสัตว์
หมาเกิดในบ้าน
ทุกคน
มา ยอดเยี่ยมแต่มามันไม่ตีคนไอ้ควาย
เอาบ่
จริง
เอาบ่
ฆ่าได้ไหมเนี่ย
ไม่ฆ่าทำหอกอะไรวะเลี้ยงไง
อย่า เราต้องจัดมันไอ้เหี้ยนี่มันลาไม่ใช่หมาไอ้เหี้ย
หมา ไอ้สัตว์
ลา
หมา
ลาก่อน
ลาตาย ไม่นั่นลาตายแล้ว
ตีได้สิ เป็นตีนะ
ปิดรูดิปิด
เอ๊ะมันจะไปตีละม้าเหรอฮะเราต้องการม้าในการทำลายข้าศึกนะเข้าใจไหม
ตีซอมบี้ อ๋อขี่ม้า
เราต้องเอาอ่าน
ไอ้สัตว์วัวกับหมูเข้าบ้าน ไอ้เหี้ยเหี้ย
แม่
กูมีดาบอันนั้นอยู่
ฮะ
ไอ้เหี้ยม้าแม่งตะกัว
ไอ้เหี้ย creeper
Creeper อยู่ตรงหน้าต่าง
เฮ้ยม้าบัวมาจาก
ไอ้เหี้ยแม่งมีไก่เกิด
skeleton ด้วย
ไหนวะ
เราว่าไปอุดหน้าต่างดีกว่าไหมไอ้เหี้ยเสียว
มันปีนขึ้นมา
ไม่ตรงนั้นมันมีไว้อยู่แล้วมันของไม่พอตอนนั้นน่ะ
ไอ้ห่าสัตว์เหี้ยอะไรแม่งปีนขึ้นมาโอ้ยตายเอาไม่ตีเหรอ
โอเค
ไม่เป็นมิตรเหรอ
เอาใครหลุด
ไม่ใช่ไม่ตีนะเว้ย
ป้อมเราจะแตกหรือไม่
มันไม่เห็นกู
แม่งคืนนี้แม่งนี่มัน Seven Day to Die ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยวัว ไอ้เหี้ย creeper
หลุด
Seven Day to Die
โชคดีหลุดทันเวลา
กูว่าละหลุด
หลุดทันเวลา
รอตาย
มึงเข้ามามึงก็น่าจะตายนะพู ชิบหายซอมบี้ โอ้ย
เอาขนแกะไปทำเตียงไหม
อังเปาเลย เรียกว่าอะไรแม่อังว่ะ
เอาขนแกะไป
อะไรนะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยวัวแม่งฆ่าซอมบี้ให้แต่
ทำเตียงไหม
มึงจะพูดว่าอะไรนะ
ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรหรอก
ฮะ
เอาขนแกะไป
คุย
กูนี่แม่
ทำเตียงไหมไอ้สัตว์
โปรตุเกสข้ามพม่าเหรอ
คุย
ไอ้เหี้ย
แม่งพม่าไอ้เหี้ย
ใครต้องการอันนั้นบ้าง
สัตว์โปรตุเกสไอ้เหี้ยโปรตุเกสรออยู่หน้ากำแพง
ใครต้องการหิน
ฆ่าโปรตุเกสทิ้งเลย
อยากได้อันนั้นไหมดาบหินไหม
หินมีเยอะอยู่นะอยู่บ้านน่ะ
ไอ้เหี้ยหัวโผล่
โอ้ตายแล้วโปรตุเกสตายค่ะ โอเคมาแกลืมถึงเวลาเมื่อไหร่แกเอาม้าไปสู้รบเลย <laughs> ขี่ม้าเลย
ใครมีหินบ้างเนี่ย
เอาม้าเลย
ไม่ ใครมีไม้บ้างไอ้สัตว์
ม้าอาเชอร์อะไรสัตว์
แล้วแต่เลย
เอาชื่อ
เดี๋ยวใครมีไม้บ้างเนี่ย
เราไม่มีนะ
ใครว่าเอาโดของกูไป เอาจะหาย
ตรงกำแพงมันยังมืดไปนิดหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไรกำแพงมันเกิดก็ได้แต่ไม่เป็นไรช่างมัน โอเควันนี้มีเพียงเท่านี้ไหม
ไม่
จะให้เช้าก่อนเหรอ
เออ
เช้าเช้า
ไม่เงย
ไอ้สัตว์
กูหลุดเข้าหลุดออกนี่นะ
ไอ้เหี้ยมือระเบิดพีชีพ
ไหน
สองตัว
ระเบิดพิชีพม่า
มาเดี๋ยวกูไปเอาดาบหินไปไล่มัน
พม่ามีระเบิดพีชีพด้วยเหรอวะ
ไปแล้ว
อรหัตมา
อรหัตมา
อร่อยมาก
โอ้ คำใหม่นะครับผม อรหัตมา
มือระเบิดพีชีพไอ้สัตว์
รู้ไหมปัญหาคืออะไร
อรหัตมา
สามเลย
แม่งแบตกู
ไหนมัน
อรหัตมา
เฮ้ยสัตว์
ไหน
อีเอเวอรีนฆ่ามัน
อยู่ด้านในใช่ไหม
ต่ออีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยไปเรียนข้ามัน
ไม่เอเวอรีนฆ่าไอ้เหี้ยเจน
แม่ง เช้าใช่ไหมได้เลย ถ้าเช้าก็เราก็จะจบใช่ไหม
มันอยู่ไหนเนี่ยยัง
ยำใจ
เอาพาร์ทแบบคืนนึงอ่ะ
ม้ากูฆ่าเลยนะ
ไอสัตว์ ปรับเช้างี้เลยเหรอ
ดูแบตกูรู้ไหมเท่าไหร่
โอเคจบคลิปเท่านี้แหละ
ไม่รู้หนึ่ง
2%
ยังเล่นได้อีก
เล่นจนกว่าแบตจะหมด
เออมันยังไม่ถึงเวลาที่จะกลับไอ้เหี้ยคนแก่
โอ้ย
นี่แบบร้าน
คนแก่